สวัสดีครับ กับผมนายการเดนครับ มื้อนี้รายการคนมักเลาะ มื้อนี้บ่ได้เลาะไปไสครับ มื้อนี้มาเฮ็ดแนวกิน สู่พี่สู่น้องกินครับ แนวกินนั่นบ่แม่นหยังครับมื้อเช้านี่เข้าไปตลาดเช้าแต่เช้า ไป หาเนื้อมาลาบกิน บ่หลายนะครับเนื้อประมาณซื้อมา100พอได้ลาบกินง่ายนี่ครับทำนี่ครับน้อยๆเข้มๆอันนี้บ่ได้ก้อยเด้อครับลาบสุก สิลาบสุกสู่พี่น้องกิน อันนี้ข้าวคั่วกับบักพริกป่นครับ ได้ผักมา ว่าสิเป็นโอ้มะระก็ได้มะระขี้นกครับมะระขี้นกขมๆเนี่ยครับมะระขี้นก นี่ครับมะระขี้นก เห็นมันงามพี่น้องโอ้ผักแพรว ผักแพรวนี่งามครับพี่น้องนะผมโอ้ยช่วย กับลาบ เอาเดี๋ยวสิ ลงมือเฮ็ด ลงมือเฮ็ด สิบ่ฟักบ่หยังครับซอย ซอย ซอยซอยแล้วก็ล้วนล้วนจะล้วนสุกนะครับจะล้วนสุกแห้งเฮ็ดพอบางๆพอมัน หัวสุกนะครับ นี่ครับเนื้อ เพิ่นใส่ตู้เย็นไว้ครับ ก็เลยบ่กล้ากินก้อยเพราะว่าเมื่อคืน เนี่ยเพิ่นบ่ได้ไปเอาเนื้ออยู่ตลาด บ่แม่นอยู่ตลาดอยู่เขียง เช้าก็เลย ได้เนี่ยมาซ้ำนี่สิเฮ็ดบางๆซอยซอยแล้วก็ล้วน ล้วนแล้วก็ลาบ ลาบสุกนะครับลาบสุก โอ้เสียงบัง ลาบสุกนี่ครับซอยบางๆ อย่าซอยตอนหนาครับซอยบางๆเพราะว่าเขาล้วนล้วนน้อยๆ เทื่อเดียวกันแล้วเลยนะครับเนี่ยซอยบางๆ ก็จะเป็นเนี่ยช่วง <coughs> สะโพกมันครับช่วงขาก่อนจะหอดขาลายครับ นี่ครับมันเป็นเนี่ยบางๆเขาเฮ็ด น้อยๆเข้มๆผู้เฒ่าเพิ่นว่า เฮ็ดน้อยๆเข้มๆเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายมันกินบ่เบิดเสียดาย ถ้าพี่ถ้าน้องถ้า คณะเพิ่นมากินข้าวซุมื้อครับอยู่หม้องนี้อยู่เรือนน้อย อยู่บ้านพักของ ที่ทำงาน นี่ครับสิหั่นหอมถ่าครับ หั่นหอมถ่า หอมก็สิมี หอม หอมบัว ผักหอมเปรย์ผักหอมเปรย์ ต้นหอม ผักหอ ซี่ฝรั่ง ก็ว่าได้ ปึ๊บนี่วิธีหั่นหอม ซอยใส่ลาบง่ายๆครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถามหมู่เพิ่นบ่ทันมาคณะที่เพิ่นสิ นี่นะ บัดนี้มาถึงขั้นตอนการเอาเนื้อลงไปล้วนครับอันนี้เนื้อลงไปล้วนเขาจะเฮ็ดสุกแห้งครับเพราะเนื้อมันตายเอาขึ้นเลยครับ นี่คือที่ คันเนื้อมันสุกแห้งมันสิ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันสิ เหนียวอันเนื้อมันสุกแห้ง คล้ายๆกับเฮ็ดน้ำตกแหละครับแต่ว่าอันนี้เอาเฮ็ดลาบสุกเอาเฮ็ด แบบเนื้อมันตาย ตอนนี้คณะก็เริ่มทยอยมาแล้วเสียงรถบึนวันบึนวันมาเดี๋ยวสิเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเพิ่นกิน นี่ครับบ่ต้องเฮ็ดสุกแห้งครับซ้ำนี่ครับ นี่ซ้ำนี่ก็พอเลยครับพอเนี่ยมันนุ่มๆเนี่ยครับดับไฟเลยบัดนี้อุ่นแล้ว ปึ๊บนี่จบกระบวนการ
อะไร
ลวนเนื้อเพิ่นว่าลวนเนื้อ ใส่หม้อเตรียมปรุงตัวบัดนี้ใส่หม้อเตรียมปรุง แต่แล้วถ้าบ่มักดอกว่าผู้ลางคนก็มัก ก้อยแต่ว่ามื้อเช้านี่มันบ่มีเนื้อสดครับมันเนื้อค้างคืนแต่เมื่อวานนี่ ผมก็เลยได้เนื้อ บ่สดเนื้อบ่แม่นเนื้อแต่บ่แม่นเนื้อแต่ ขาใหม่ๆโอ้ยเว้าผิดเว้าถูก บ่แม่นเนื้อขาใหม่ๆ มันเป็นเนื้อที่ เพิ่นขาแต่เมื่อวานในมื้อแลง นี่ก็สิ อันนี้เลยครับได้แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุง
ทำบุญกันอย่างนี้
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุง เท่ากับ อันขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ ผงนัว
ในการ
โอ้มื้อนี้จะล่าได้ปลามาติ ผงนัวใส่ก่อนครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า เฮ็ดหยังนี่
นี่อย่างเฮ็ดอย่างนั้น
ผมลาบเนี่ยครับ
กำลังไล่สด
กำลังถ่ายทำ YouTube อยู่ ใส่บีใช่ไหมอันนี้บีขวดครับนี่บีขวด บีขวด
อันนี้ขวดบีใช่ไหมเนี่ย
ขวดบีจังอยู่ไส นี่ทุน หนึ่งมาเซล โอ้ยหน่อยนึงใส่เบิดแล้วเนาะ
เนื้อผมต้องเข้าไปอีกแล้ว
ใส่เบิดเลยเนาะใส่เบิดเลยมันยังขม ใส่เบิดเลย อันนี้ก็สิใส่น้ำปลาจังหน่อย น้ำปลาจะใส่หลายครับผู้เฒ่าเพิ่นว่า มันเค็ม ใส่เกียร์ครับ หัวหน้าบอกใส่เกียร์ แม่นเกียร์ให้น้ำตาล มืออย่าไปใส่ น้ำตาลตัวเนี่ย อันบ่แก่บางก้อนไว้ กินลาบหมูงัวใส่น้ำตาลน่ะ อันนี้เกียร์ครับเนี่ยโคตรเกียร์สักน้อยนึงพ่อจะใส่หลาย
พอจำ อ๋อ
ใส่หลายมันสิเข้มคือเพิ่นว่าน่ะ ใส่หลายมันเข้ม
มันร่วง
อันนี้ก็ใส่ตามด้วยข้าวคั่ว
ลาบปลาดุกจอ เลื่อนลาบปลาดุกใส่ข้าวอ่ะ
เอื้อลาบปลาดุกว่าซั่นว่าตอนนี้คณะเพิ่นมากำลังเห็นบ่ครับผมบอกว่า
เตรีย มต้มบักคอไง
ประมาณจัก 7 โมงกว่าๆ8 18 โมงเพิ่นสิทยอยมา
ลาบปลาดุก
อันนี้ข้าวคั่วข้าวคั่วใหม่ๆครับ
เนื้อสันกับของคอ
นี่ข้าวคั่วใหม่ๆ ชีวิตนี่พนุจมมาแต่เช้าแล้วครับพี่น้องเอ้ย
วันจันทร์ไปหาหมอบัดนี้เขานัดวันที่19
วันจันทร์แต่วันจันทร์ที่แล้วพุ่นแล้วครับ
บัดนี้ มันบ่ทันยกทันดี แต่ว่าบ่ได้ใส่หยัง
นี่ว่า
ยกซื่อๆเพราะว่าจะล่ามว่ามันมายกปรุงได้แล้วหมกเลย
อันนี้พริกผงครับพริกป่น จางโจโลบัดนี้โอ้ย
มันก็ทำดินเล่น
<laughs> เอาน้ำปลาที่ใส่ไหม
นี่ครับเพราะมันหลายคน
เวลาจะเอาน้ำไม้มาอุ่นสิเนี่ย
แม่นครับ
อุ่นแม่สันเนาะ
เจียว ปลาดุกพอดี
ผมบ่ได้เห็นยัง
ผมเจียวปากคอหน่อยนะ
อันนี้ขั้นตอนการค้นครับพี่น้อง โอ้แดงจึงครึ่งเถอะเนาะลงใส่พริกหลายเถอะเนาะ
มีหอดบกวกไหม จานสมเนี่ยจาน จริง
สีว่าน้ำตกกับบ่แม่นครับเพราะว่าเฮาล้วนแบบ สุกๆดิบบ่สุกแห้งพอถึกน้ำร้อน
จอไว้ใกล้น้ำ
ซิมมันก่อนว่าแซ่บบ่
เฮ็ดแล้วอย่าไปกินผู้เดียว
แม่น ผมตายบ่เลี้ยงเพิ่นว่า จางจังหน่อย
หลายๆคนมันยังแซ่บ
อย่างที่ผมบอกนะครับคันเนื้อ เฮา ล้วนสุกหลายมันเหนียว
ได้
เรียบร้อยครับขั้นตอนสุดท้ายนี่คือเอาหองไปแล้วก็จบแล้วครับ ใส่ปาก สุดท้ายคือใส่ปากโอ้ย ไม่ได้ลงเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ผ้าเข่า
บ่ต้องให้จอมาเอาเหล้าขาวกินน้ำก่อนเดี๋ยวจอมาเร็วสาธิต จะไปออกทีวีน่ะ
นี่ครับมีหลายอย่างบ่แม่นมีแต่ลาบเนื้อครับ
เขียวมันห่าง
มีแต่ลาบเนื้อ บักมะละขี้นก
รอน้ำปลามาเสียดให้หมกน้ำนั่น
ผักแพรว อันนี้ปลาลงลีครับเลยบ้านครับนี่ครับอันนี้ไอ้ตองเราตำบักทั่วมา ก็ได้หมกปลาซิวแต่ว่าลืมใส่เกียร์ว่าซั่นว่าแต่น้ำปลาซิดใส่
ลืมให้ทุกอย่าง
ลืมใส่ทุกอย่างบ่เหลืออย่างเดียวบ่ใส่หม้อ
บุกคนใส่
ในผ้าเข่านี่ก็ผู้นางใส่เสียงมองนี่กับพี่ตองครับเนี่ยพี่ตองนี่อยู่บ้านหว่า เนี่ยพี่ตองครับ นี่คนใส่ตัวตัดผมทรงใหม่นี่ไอ้จันล่านี่วันพุธพฤหัสเราจะมาเห็นงาน พอแล้วจันล่า หันมาทางพี่ครับ หัวหน้าใหญ่ผมครับท่านผอ.กลุ่มหน่วยการท่านผอ.จิตวัฒน์ครับนี่เสียเลี้ยงทำ
มื้อนี้เราเมาไป
แต่เช้าครับยามมื้อเช้ากันผู้ใดกายไปกายมาบางขั้วนี่ขั้วใหญ่แท้ใหญ่ครับทางนี้
คือว่ากินบ่ได้ล่ะคือเอาใส่ว่าบ่มีแขว
ว่าจะไปซักเอาที่
คือใส่ก่อน
บัดนั้นว่ากินบ่ได้ขึ้นกินในแท้ว่าติ
เอาเนี่ยเรา เอา เดี๋ยว
เนี่ยสามดอกหวาน
นะครับได้กินเนี่ย จังซี่แหละครับ
โดนตัว
นี่คือว่องพระเขาครับกินกันไปคุยกันไปซับเพเฮลามวนเตือนหัวแซว
เอาเพื่อนคนไป
ว่าพื้นค้นไป
ผู้ใดบ่อยู่กับว่า
ผู้ใดไปอยู่กับว่าพื้นกัน เรียบร้อยนะครับลาบเนี่ยสุกมันก้อยเพราะว่าเนี่ยมันก็สด
บ่ทันบ่ได้ปลาติลงนะ
ว่าเอ้ยหนักจังมาใส่
มันน้ำวันนี้สิไป
ปลาน้ำ
โอ้
บ้านเห็นหนอง
เห็นเขา กินเป็นตาแซ่บนะครับวันนี้มาลากีนกผมก็เลยซื้อมา ลองมึงกันหน้าว่า
มันกินนกดอกนะ นี่เป็นไง
อีกา
ความปลาเลย
เขาทราบว่า แม่งก็เขาไว้เลยครับ
เสียงที่
มาลากีนกเลยครับ มันก็หลับแม่งที่เหลือ กวางน้อง
ผมบ่
บอกผมครับพอดีพอดี
แสดงว่ามันของแท้
คันแม่น น้ำขางหัวขางห้าวเนี่ยสีขม
มากินนกกินนก
เห็นพักเที่ยวตะวัน น้ำใส่วานใบไผ่
เดี๋ยวมันโคมไป เก็บไปตู้อยู่บ้านมาอย่างนี้
ท่านร้องเรามาจะเศร้าเลย ก็เลยว่าท่านร้อง ที่ออกป้ายไปน้ำบ่ ว่าเอาเรือใส่ท้ายรถให้เอาครับเอาครับ เอามาไว้วันนั้นมาเบิ่งจักยาอยู่จังได
ไม่ครับ หมกปลาหมกปลาซิว
ก้อยเนี่ย
น้ำพี่ก้อนน้ำพี่ก้อน
ไอ้แอร์หายอยู่หันไปยังกันน่ะ
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
เป็นไงครับวันนี้ อยู่แล้วที
อยู่แล้ว
โอ้ยกิน เบียร์แล้วมันท้อง
ครับพี่น้องกินไปกินมากครับ อิ่มตัวครับวันนี้ต้องสิอิ่มแล้วอันนี้คือ ครับสุดท้ายในครับนี่เพราะว่ามันอิ่มกินหลายบ่ได้ โอ้พอดีครับมันต้มน้ำใหม่มากพอดี น้ำใหม่กับปนจะค่ำกัน ฮ้อนๆไอ้หุ้มอยู่ โอ้ ฮ้อนแท้ต้น
กินบ่ได้
อันนี้แล้วคุยครับคำใหญ่ๆสุดท้ายครับ ยิ้มเลยไหมกินโดนแล้ว
โอ้เขียนไม่ตื่น
ขนมบักตาลตัวหนึ่ง ตัวมูอีกแล้ว
ลืมเอา
โอ้
เปิดเห็นอยู่วันนี้บัดออกมา
ครับ
เว้าสู่ฟัง
มื้อนี้
ว่าลืมเอามา
กระเด็นคนมักเลาะ มื้อนี้บ่ได้เลาะไปไสกินข้าวอยู่เฮียน้อยกะ เข้าสู่ช่วงสุดท้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อคลิปหน้าสิพาไปกินข้าวหรือว่าพาไปรอใส่จังค่อยพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอสวัสดีครับ